พระธรรมคำสอนหัวข้อสังหาวัตถุ4สังหาวัตถุ4สังหาวัตถุเป็นหัวข้อธรรมที่ใช้ในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุขที่ดูเห็นแล้วเป็นรูปธปรรมคือมีในทางวัตถุนะครับมีด้วยกันอยู่4อย่างด้วยกันก็คือ ทานปิยวาจาอัฏฐจริยาสมานตตานะครับทานคือการให้การเสียสละการแบ่งปันนะครับสองปิวปิยวาจาคือการพูดจาไพเราะอ่อนหวานหรือพูดจาก็คือตรงกับในหัวข้อการพูดในเรื่องศินห้านะครับก็คือพูดจาที่ดีซึ่งตรงข้ามกับ ไม่พูดจาส่อเสียดไม่พูดโกหกไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบคายนะครับ 3. อัตถจริยาจริยาคือความประพฤติอัตถาจริยาคือเป็นความประพฤติที่ส่งเคราะห์เป็นการส่งเคราะห์ผู้อื่นทุกๆชนิดนะครับมันเป็นการประพฤติตัวเองให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนั่นเองนะครับ 4. ส,สมานัตตาคือ การเป็นผู้มีความสม่ำเสมอหมายความว่าเราจะทำดีในเรื่องการให้การแบ่งปันการเสียสละหรือจะพูดจาหรือจะมีการกระทำอะไรที่ดีๆเนี่ยก็เรียกว่าต้องทำให้สม่ำเสมอจนเป็นนิสัยหรือเป็นอุปนิสัยนะครับหรือเรียกว่าเป็นความเคยชินนั่นเองแล้วมันก็จะส่งผลดีในกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ส่งผลดี รวมไปถึงการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมด้วยเช่นเดียวกันถ้าในทางตรงกันข้ามคือเมื่อเราทําดีแล้วในเรื่องอหัวข้อทําในเรื่องสังขางรวัตถุสี่แล้วเนี่ยแล้วเมื่อเราเป็นผู้ให้แล้วผู้รับเขาเขาทำทำแบบเดียวกับเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาหรือคนในสังคมก็ทําแบบเดียวกับเราเนี่ยสังคมเนี้ยก็จะเป็นสังคมที่มีความสงบสุขสาธุ สาธุ